Hello everyone, welcome to online class. I'm Teacher O. Today is the third class of Mathayom 1. I hope you will gain knowledge from our online class. How are you today? I hope you will be happy and ready to learn our lesson today. ค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียนที่รักทุกคน วันนี้ก็เป็นการเรียนออนไลน์ครั้งที่ 3 ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 แล้วนะคะ Teacher Oak อีกครั้งนะคะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ของเราค่ะ วันนี้ Teacher หวังว่าการเรียนออนไลน์ที่ผ่านมานักเรียนคงจะได้รับความรู้กันไปมากเลยนะคะค่ะ พร้อมแล้วใช่ไหมคะ Let's go to our class. Let's go. And this is our lesson today ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันต่อนะคะจาก EP ที่แล้วก็คือ คราวที่แล้วเราเรียนกันเรื่อง parts of speech ชนิดของคำในชนิดของคำนามหรือ noun นะคะ ค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนต่อในเรื่องของคำนามนะคะ Teacher อยากจะทบทวนนะคะว่า parts of speech มีทั้งหมด 8 ชนิดนะคะ Parts of speech คือชนิดของคำที่เราแบ่งตามหน้าที่หลักของคำนั้นในประโยคนะคะ ซึ่งตามที่ Teacher ได้เคยบอกไปแล้วตั้งแต่ EP ที่แล้วว่า Parts of speech เนี่ยมีความสำคัญมาก ที่จะช่วยให้นักเรียนวางตำแหน่งของคำต่างๆในประโยคได้ถูกต้องนะคะ ค่ะ Parts of speech มีทั้งหมด 8 ชนิดก็คือมีคำนาม noun คำกริยา verb คำกริยา คำวิเศษ adverb คำสันธาน conjunction คำสรรพนาม pronoun คำคุณศัพท์ adjective คำบุพบท prepositions คำอุทาน interjection นะคะ มีทั้งหมด 8 ชนิด ซึ่งเราจะค่อยๆเรียนในรายละเอียดของแต่ละชนิด ในวันนี้เราจะมาต่อกันเรื่องของคำนามนะคะ ค่ะ คำนามนะคะ คือคำที่ใช้เรียกชื่อคน สัตว์ สิ่งของ สถานที่ ซึ่งนักเรียนก็ได้รู้จักคำนามกันไปแล้วใน EP ที่แล้วนะคะ ซึ่งนักเรียนสามารถติดตามย้อนกลับไปดูใน EP ก่อนได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า boy girl father and สุดา อันนี้เป็นคำนามที่ใช้เรียกชื่อคน ในส่วนของสีชมพู ตามที่เราได้เรียนไปแล้วว่าคำนามแบ่งเป็น2ชนิด คือคำนามทั่วไปกับคำนามเฉพาะ boy girl father เป็นคำนามทั่วไป and สุดา เป็นคำนามเฉพาะ เพราะเราเรียกเฉพาะเจาะจงผู้หญิงที่ชื่อแอน ผู้หญิงที่ชื่อสุดา เช่นเดียวกันค่ะ คำนามที่ใช้เรียกชื่อ สัตว์ cat dog bird elephant เป็นคำนามทั่วไป ส่วนชิสุเป็นคำนามเฉพาะ เพราะว่าเป็นพันธุ์สุนัขชนิดหนึ่ง ต่อไปค่ะ คำนามที่เป็นสิ่งของบ้าง เช่น pen pencil ruler book car อันนี้เป็นคำนามที่เราใช้เรียกสิ่งของทั่วๆไป สู่ส่วน BMW Pizza Hut เป็นคำนามที่เราเฉพาะเจาะจงลงไปว่ารถยี่ห้อ BMW และร้านพิซซ่าที่ชื่อ Pizza Hut ค่ะ ตัวอย่างคำนามที่เป็นสถานที่เช่น school police station โรงเรียนกับสถานีตำรวจเป็นคำนามทั่วไป ส่วน Central เป็นคำนามเฉพาะ บอกให้รู้ว่าห้างสรรพสินค้าที่ชื่อ Central แล้วก็ Dream World เป็นชื่อสวนน้ำสวนสนุกที่ชื่อ Dream World นะคะ ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนชนิดของคำนาม อีกประเภทหนึ่งนะคะ ก็คือคำนามนี้ยังสามารถแบ่งได้ว่าเป็นคำนามนับได้ หรือภาษาอังกฤษใช้ว่า countable noun กับคำนามนับไม่ได้หรือ uncountable noun นะคะ un ก็แปลว่าไม่ค่ะ คำนามนับได้คืออะไร คำนามนับได้คือคำนามที่ระบุได้ว่ามีกี่ชิ้น กี่อัน กี่ก้อน กี่ลูก หรือกี่แห่งนะคะ ส่วน uncountable noun ก็คือคำนามที่เราไม่สามารถนับเป็นจำนวนได้ ก็คือนับได้ยากหรือว่าเป็นของเหลว เป็นสสารมวลสาร ซึ่งเราจะเรียนในรายละเอียดต่อไปนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนคำนามนับได้กันก่อนนะคะ คำนามนับได้ countable noun ยังแบ่งออกอีกเป็นคำนามเอกพจน์ singular noun กับคำนามพหูพจน์ plural noun คำนามเอกพจน์คืออะไร คุ้นกันไหมคะ เอกก็คือ1นะคะ เพราะฉะนั้นคำนามเอกพจน์ก็คือคำนามที่มีจำนวน1เท่านั้นค่ะ ถ้าเป็นคนก็เป็นคนเดียว สิ่งของชิ้นเดียว อันเดียว หรือเป็นสัตว์ก็เป็นตัวเดียวนะคะ ส่วนคำนามพหูพจน์ plural noun คือคำนามที่มีจำนวนมากกว่า1ซึ่งตามหลักไวยากรณ์ภาษาอังกฤษเราจะต้องเติม s หรือ es ไปที่คำนามนั้นค่ะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างของคำนามนับได้นะคะ อย่างที่ได้แบ่งประเภทไปว่าคำนามนับได้เป็นคำนามเอกพจน์มี 1 ชิ้น กับคำนามพหูพจน์มีมากกว่า 1 นักเรียนมาดูตัวอย่างกันนะคะ ถ้าเป็นคำนามที่เป็นคน คนเดียวเป็น a boy คนมากกว่า 1 ก็คือในตัวอย่างนี้ two boys เด็กผู้ชาย 2 คนเราจะต้องเติม s ไปที่ boy เห็นไหมคะ ต่อไปถ้าเป็นสัตว์ a cat แมว 1 ตัว แต่ถ้าเป็น four dogs สุนัข 4 ตัว มันมากกว่า 1 เราจะต้องเติม s ที่คำนามคือ dog และคำนามที่เป็นสิ่งของยกตัวอย่างเช่น a pen ปากกา 1 ด้าม ถ้าเป็นสิ่งของที่มีมากกว่า 1 อย่าง five watches นาฬิกาข้อมือ 5 เรือน เราก็จะเติม es เดี๋ยวเราจะไปลงลึกรายละเอียดว่าคำนามตัวไหนเติม s คำนามตัวไหนเติม es นะคะก่อน ต่อไปถ้าเป็นสถานที่บ้าง ยกตัวอย่างเช่น a school โรงเรียน ถ้าเป็นมากกว่า 1 two market เติม s เห็นไหมคะ แค่นี้เองค่ะสำหรับความสำคัญและกฎ grammar ที่เราจะต้องให้ความสำคัญกับเรื่องคำนามนับได้ก็คือ มี 1 ชิ้นหรือมากกว่า 1 ชิ้น ถ้ามากกว่า 1 ชิ้นต้องเติม s หรือ es และก็มีกฎเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ teacher ให้ 3 ดาวเลยว่าคำนามที่เป็นเอกพจน์นะคะ ที่ขึ้นต้นด้วยสระ a e I o u ให้ใช้ an ค่ะ A boy เด็กผู้ชาย ใช้ a ส่วนตัวอย่างนะคะ an apples ขึ้นต้นด้วยสระ คือขึ้นต้นด้วยตัว a เป็นสระ a e I o u เพราะฉะนั้นต้องใช้ an ตัวอย่างต่อไปค่ะ an elephant elephant ขึ้นต้นด้วยตัว e เท่ากับขึ้นต้นด้วยสระ a e I o u จึงต้องใช้ an และ an umbrella ขึ้นต้นด้วยตัว u คือคำนามที่ขึ้นต้นด้วยสระ a e I o u เพราะฉะนั้นต้องใช้ an นะคะ ไปเรามาดูกฎการเติม s หรือ es บ้างนะคะ กฎข้อแรกค่ะ คำนามทั่วไปเติม s ได้เลยค่ะ เช่นคำว่า a boy เด็กผู้ชายหนึ่งคน two boys เด็กผู้ชายสองคนเติม s a doctor คุณหมอหนึ่งคน Five doctors คุณหมอ 5 คน ให้เติม s ที่ doctor A pen ปากกาหนึ่งด้าม พอเป็น two pens ปากกาสองด้ามให้เติม s ที่คำนาม A tiger เสือหนึ่งตัว พอเป็น two tigers เสือสองตัวก็ให้เติม s นะคะ ต่อไปค่ะ กฎข้อที่ 2 คำที่ลงท้ายด้วย e ให้เติม s ไปหลังคำ ยกตัวอย่างเช่นคำนาม eye เวลาเติม s ก็ eyes nose ก็เป็น nose apples ก็เป็น apples ต่อไปคำนามที่ลงท้ายด้วย s ss sh ch x หรือ z ให้เติม es ไปหลังคำ กฎข้อที่ 3 นี่แหละค่ะที่จะแตกต่างออกไปว่าเป็นคำนามที่เติม es นะคะ ก็คือคำนามที่ลงท้ายด้วย s ss sh ch x z ยกตัวอย่างเช่น dish จานเป็น dishes เติม es watch เป็น watches นาฬิกาข้อมือ glass เป็น glasses แก้วน้ำ ต่อไปกฎข้อที่ 4 นะคะ ถ้าคำนามที่ลงท้ายด้วย o ถ้าหน้า o เป็นพยัญชนะ ให้เติม es ไปหลังคำนั้น เช่น potato ก็จะเป็น potatoes เติม es เห็นไหมคะว่าหน้า o เป็นตัว t ตัว t เป็นพยัญชนะ จึงเติม es ต่อไปค่ะ buffalo ก็เป็น buffaloes เติม es ลงท้ายด้วย o หน้า o เป็นตัว l l เป็นพยัญชนะ เพราะฉะนั้นเติม es แต่ถ้าหน้า o เป็นสระให้เติม s ค่ะ เช่นคำว่า radio ก็เป็น radios zoo เป็น zoos kangaroo เป็น kangaroos ค่ะ เติม s เข้าไปนะคะ ถ้าหน้า o เป็นสระ ทีนี้กฎภาษาอังกฤษมักมีข้อยกเว้นเสมอ เช่นคำว่า piano หน้า O เป็น N N เป็นพยัญชนะ ปกติถ้าหน้า O เป็นพยัญชนะให้เติม es แต่อันนี้ถือว่าเป็นข้อยกเว้นจึงเติม s นะคะ เช่นเดียวกับตัวอย่างต่อไป กิโล หน้า O เป็นตัว L เป็นพยัญชนะ แต่ให้เติม s นะคะ แล้วก็ photo หน้า O เป็นตัว T เป็นพยัญชนะ แต่ก็เติม s ค่ะ ก็เป็น photos อันนี้ต้องจำนะคะ เพราะว่ามันเป็นข้อยกเว้น ค่ะ ต่อไปข้อที่ 5 ถ้าคำนามที่ลงท้ายด้วย y หน้า y เป็นพยัญชนะให้เติม es ไปหลังคำค่ะ ยกตัวอย่างเช่น candy ก็หน้า y เป็นตัว d ให้เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es lady หน้า y เป็น d ให้เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าหน้า y เป็นสระให้เติม s เช่น boy หน้า y เป็นสระคือตัว o ก็เติม s เป็น boys day หน้า y เป็นตัว a ก็เป็น days เติม s เฉยๆ monkey หน้า y เป็นตัว e เป็นสระให้เติม s ค่ะ ต่อไปกฎข้อที่ 6 คำที่ลงท้ายด้วย f หรือ fe ให้เปลี่ยน f หรือ fe เป็น ves ยกตัวอย่างเช่น wife ภรรยานะคะ ก็ลงท้ายด้วย fe เราก็เปลี่ยน fe เป็น ves knife มีด ลงท้ายด้วย fe ให้เปลี่ยน fe เป็น ves ค่ะ มีข้อยกเว้นอีกแล้วนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า chef หน้า ยกตัวอย่างเช่นคำว่า chef ลงท้ายด้วย f แต่เติม s นะคะ chef หัวหน้า roof หลังคา ถึงจะลงท้ายด้วย f แต่ก็เติม s ไม่เปลี่ยนเป็น ves นะคะ gulf อ่าว ก็เติม s leaf เติม s ต่อไป อันนี้มีดอกจันมา 3 ดอกจันคือ อันนี้ต้องจำนะคะ อันนี้ต้องจำ คำนามเปลี่ยนรูป หมายความว่าถ้าเป็นเอกพจน์จะเขียนแบบหนึ่ง พอเป็นพหูพจน์ก็จะเขียนอีกแบบหนึ่งค่ะ เช่นคำว่า man ผู้ชายเป็น men woman ผู้หญิงเป็น women child เด็กผู้ชายเป็น children ox เป็น oxen foot เป็น feet goose ห่านเป็น geese tooth ฟันเป็น teeth mouse หนูเป็น mice louse เป็น lice เหานะคะ ค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็นดอกจันอีกแล้ว คำนามเอกพจน์กับพหูพจน์เหมือนกัน ในตัวอย่างที่ผ่านมาจะเป็นการเปลี่ยนรูป แต่อันนี้เอกพจน์กับพหูพจน์ไม่เปลี่ยนรูปเขียนเหมือนกันเลยค่ะ ก็มีอยู่ 5 คำนี้จำไม่ยากนะคะ deer กวาง sheep แกะ fish ปลา salmon ปลาแซลมอน trout ปลา trout ปลาชนิดหนึ่งนะคะ โอเค ค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของเรื่องคำนามนะคะ ประเภทของคำนาม ตัวอย่างคำนามต่างๆ ยังไงนักเรียนก็ค่อยๆ ฝึกฝนค่อยๆ กลับมาทบทวนนะคะ กฎต่างๆ ค่อยๆจำและนำไปใช้ เดี๋ยวเราจะจำได้โดยอัตโนมัติค่ะ วันนี้ teacher มี homework การบ้านให้นักเรียนนะคะ change to plural forms คือให้นักเรียนเปลี่ยนคำนามที่ teacher ให้นี้จากคำนามเอกพจน์เป็นพหูพจน์ก็คือดูนะคะตามกฎการเติม s หรือ es ที่ให้ไปนะคะ ค่อยๆทำค่ะ โอเค Today I have to say again, English is practicing ค่ะ ภาษาอังกฤษคือการฝึกฝนและเรียนรู้นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องค่อยๆฝึกบ่อยๆนะคะ เพราะว่าภาษาอังกฤษเนี่ยไม่ใช่ภาษาแม่ภาษาพื้นฐานของเรา เราจึงต้องมีความพยายามมากขึ้น ฝึกฝนให้บ่อยมากขึ้นนะคะ เราจะได้เก่งภาษาอังกฤษและใช้ได้ถูกต้องอย่างแน่นอนค่ะ โอเค Today I have to say goodbye. See you again next time. Bye.